หรับการค้าออนไลน์ผมเห็นเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นสิ่งของโทรศัพท์มือถือโน่นนี่นั่นแม้กระทั่งสุนัขเนี่ย นะครับกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเตือนแล้วนะปรากฏว่าตอนนี้ขายของออนไลน์ไม่แจ้ง มีความผิดตามกฎหมายนะครับและที่สำคัญก็คือว่าใครแจ้งเบาะแสตามหมายเลข1569หรืออีเมล 1569@dit.go.th นะครับก็สามารถที่จะได้ก็เรียก สินไหมทดแทน หรือสินบนนำจับ นะครับได้นะครับหลังจากที่มีการจับกุมผู้ต้องหาไปเรียบร้อยแล้วก็นำหลักฐานไปแสดงต่อทางเจ้าที่เรื่องการซื้อขายสินค้านะครับโดยไม่มีการแสดงราคาไม่มีการแสดงรายละเอียดและบอกว่าให้ถาม inbox มีความผิดตามกฎหมายนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรื่องความขุ่นเคือง นะครับ ระหว่างฝรั่งเศสออสเตรเลียนะครับยาวถึงอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาเรื่องของเรือดำน้ำจนสร้างความแตกแยกให้กับกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มนาโต เริ่มต้นปรากฏการณ์ก่อนนะครับ โจไบเดนนะครับสัญญาวัคซีนโควิด -19 เพิ่มอีก500 ล้านโดสสหรัฐอเมริกาคุยมีเพียงพอที่จะฉีดเข็มที่ 3 ในประเทศแล้วก็ให้กับชาติที่ยากจน ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ให้ สัญญาบริจาควัคซีนโควิด -19 อีก500 ล้านโดสพร้อมชวนผู้นำชาติมั่งคั่ง นะครับร่วมกันทำให้ประชากรโลก 70% ได้ฉีดภายในเดือนกันยายนปีหน้า ย้ำการบริจาควัคซีนต้องไม่มีเงื่อนไขทางการเมืองเข้ามาพ่วงท้ายซึ่งเท่ากับเป็นการกระทบ กระเทียบนะฮะประเทศจีน โดยตรงซึ่งต้องยอมรับนะสหรัฐต้องรีบบริจาควัคซีนเพราะวัคซีนที่มีอยู่ในมือมากกว่า 1-2,000 ล้านโดสกำลังหมดอายุในขณะที่ CDC อนุมัติฉีดวัคซีนของไฟเซอร์เข็มที่ 3 ในบุคคลที่อายุ 65 ปีขึ้นไป แต่ เห็นแย้งอย.สหรัฐอเมริกาไม่แนะนำให้คนอายุต่ำกว่าแม้เป็นกลุ่มที่มีอาชีพเสี่ยง นะครับขณะที่ที่ปรึกษาของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ CDC แนะนำฉีดวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ไบออนเทคนะครับเข็ม 3 แก่ อเมริกันชนอายุ 65 ปีขึ้นไป และประชากรวัยผู้ใหญ่บางรายมีโรคประจำตัวทำให้พวกเขาเสี่ยงติดเชื้ออาการอย่างรุนแรง นะครับในขณะที่ ชาวแคนาดาบุกชกหน้านะครับพยาบาลหญิงนะครับโมโหฉีดวัคซีนให้ภรรยาโดยไม่ได้รับการยินยอม นะครับชาวแคนาดา ถูกกล่าวหาชกหน้าพยาบาลหญิงคนหนึ่งนะครับหลังบุคลากรทางการแพทย์รายนี้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้แก่ภรรยาโดยปราศจากการยินยอมของเขา จากการเปิดเผยของทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา รายงานระบุว่ารายชายรายนี้บุกเข้าไปเผชิญหน้ากับพยาบาลหญิงในร้านขายยาแห่งหนึ่งในเชอร์บรุกนะครับ ห่างจากเมืองมอสทินออตนะครับในควีนเบกไปทาง ตะวันออกเฉียงใต้ราว100 ไมล์หรือประมาณ160 กิโลเมตรนะครับสถานที่ที่ภรรยาของชายดังกล่าว ถูกส่งตัวไปฉีดวัคซีนอย่างไรก็ตามนะครับไม่เป็นที่แน่ชัดว่าชายต้องสงสัยต่อต้านวัคซีนโควิด -19 หรือไม่ จึงไม่เห็นด้วยภรรยาของเขาที่จะมีการฉีดวัคซีนอย่างร้านขายยา นะครับจากคำกล่าวของโฆษกของตำรวจที่นั่น นะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจ ปรากฏว่าราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งขึ้นแรงในประเทศไทยราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นทองก็ร่วง หุ้นสหรัฐอเมริกาก็พุ่งสูงขึ้นนะครับจีนเคลื่อนไหวป้องกันผลกระทบนะครับยักษ์ใหญ่อสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เข้าสู่สภาวะล้มละลาย นะครับ ราคาน้ำมันพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ2เดือนหลังโอเปกยังประสบปัญหาในการปรับเพิ่ม กำลังผลิตส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกแข็งแกร่งทองคำร่วงหนักนะครับนักลงทุนคลายความกังวล China Evergrande Group นะครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่อันดับ2ของจีนจะผิดนัดชำระหนี้นะซึ่งตอนนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมพร้อมรับมือ ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกับเอ็มมานูเอลมาครองนะก็เคลียร์เรื่องดีเรือน้ำชื่นมื่นแต่ปารีส ยังคงไม่ยอมหายขุ่นเคืองนะ กับออสซี่ ความบาดหมาง ระหว่างสหรัฐอเมริกากับฝรั่งเศสนะครับสืบเนื่องมาจากข้อตกลงเรือดำน้ำทำท่าคลี่คลายนะครับหลังประธานาธิบดีโจไบเดนคุยกับเอ็มมานูเอลมาครองชื่นมื่น นัดพบคุยกันในเดือนตุลาคมเพื่อเยียวยาความสัมพันธ์รวมทั้งประเด็นเมืองน้ำหอมยังคงเตรียมส่งทูตกลับไปประจำยังวอชิงตันในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามปารีสยังคงขุ่นเคืองนะครับไม่ยอมติดต่อพูดจา กับผู้ที่ฉีกสัญญาซึ่งทำไว้กับตนเองอย่างออสเตรเลียนะครับเรื่องนี้ยังไม่จบนะฮะก็คงจะ เป็นเรื่องที่งานเข้าตามมานะครับบริษัทเตรียม จัดหนักเรียกเงินชดเชยนะครับ กับออสเตรเลียฐานล้มดีลนะครับเรือดำน้ำ หันไปซบสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของอังกฤษนะครับ วานากรุ๊ปนะครับบริษัทต่อเรือของสัญชาติอังกฤษเปิดเผยว่าจะส่งรายละเอียดข้อเสนอที่ผ่านการคำนวณแล้วไปยังออสเตรเลีย สำหรับเรียกเงินชดเชยความเสียหาย หลังแคนเบรานะครับยกเลิกข้อตกลงมูลค่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วหันไปตกลงกับสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรก่อความเดือดดาลแก่ฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก นะครับ CEO ของนาวังกรุ๊ปได้สัมภาษณ์กับสื่อหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสว่าออสเตรเลียจะ ได้รับใบแจ้งหนี้ฉบับหนึ่งในสัญญาเรือดำน้ำที่ออสเตรเลียเพิ่งยกเลิกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พอมเมลเดลนะครับเปิดเผยว่ารายละเอียดข้อเสนอที่ผ่านการคำนวณถูกส่งไปยังแคนเบรา ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งจะกำหนดตัวเลขอย่างคร่าวๆ ที่พวกเราคาดว่าทางออสเตรเลียจะต้องชดใช้สำหรับข้อยกเลิกข้อตกลงในปี 2016 CEO ของวานานกรุ๊ปนะครับระบุว่าออสเตรเลียทิ้งสัญญาโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าใดๆ กับบริษัทซึ่งเป็นการกระทำที่โหดร้ายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนออสเตรเลียยังโต้แย้งดังกล่าวว่าฝรั่งเศสไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้า โดยรัฐบาลของแคนเบราเน้นย้ำว่าข้อตกลงล่าช้านานหลายปีและละเลยกำหนดเวลาขณะที่ออสเตรเลียกำลังดำเนินการทบทวนสัญญาดังกล่าวตั้งแต่ต้นเดือนนะครับมกราคมที่ผ่านมา ในขณะที่ เกาหลีเหนือ ก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับปัดทันควัน นะครับปรากฏว่าหลังเกาหลีใต้เล็งผลักดันยุติสงครามเย็น ระหว่าง ชาติเกาหลี เป็นทางการ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว AP รายงานว่าเกาหลีเหนือออกมาตอบโต้เกาหลีใต้ที่ออกมาเรียกร้องให้มีการยุติสงคราม เกาหลีที่เกิดขึ้นระหว่างปี 1950 ถึงปี 1953 โดยชี้ว่าอาจจะเป็นแค่การทำ เพื่อกลบเกลื่อนนโยบายที่ไม่เป็นมิตรของสหรัฐต่อเปียงยาง นะครับในขณะที่เยอรมนีนะครับก็เตรียมตบเท้าตั้งวง เข้าสู่การเลือกตั้งทั่วไป นะครับในวันที่นี้นะครับสิ้นสุด 16 ปีนายกรัฐมนตรีหญิงเหล็ก ราชินีแห่งยุโรปแองเกลาเมย์นะครับ สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่าการเลือกตั้งทั่วไปนะครับของเยอรมนีจะมีขึ้นในวันที่ 26 กันยายน นะครับ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่จะเป็นการสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งระยะยาวของนายกรัฐมนตรีแองเกลาเมเคิลนะครับที่ถูกขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งยุโรป ที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดถึง 16 ปีและชื่อ นะฮะขึ้นชื่อในเรื่องของการ เป็นประเทศที่เปิดรับผู้อพยพเกือบ1ล้านคนเข้าประเทศเมื่อปี 2015 ที่ผ่านมา AFP รายงานว่าครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีนะครับเยอรมันไม่ลงสมัครเลือกตั้ง เพื่อทำหน้าที่นะครับตั้งแต่ปี 1949 เป็นต้นมาโดยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันแองเกลา แมร์เคิล ตัดสินใจสิ้นสุดการทำหน้าที่หลังจากนั่งอยู่ในตำแหน่งยาวนานถึง 16 ปี ตั้งแต่ปี 2003 เป็นต้นมานะครับเพื่อเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศยังคงจะอยู่ต่อไปโดยไม่ต้องสนใจว่าใครจะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมาถึงนี้ ท่ามกลางพันธมิตรชาติตะวันตกที่เฝ้าดูอย่างกังวล ถึงความไม่แน่นอนของการเลือกตั้งที่จะตามมานะฮะสัปดาห์ต่อรองที่ยาวนานของพรรคการเมืองที่เรียกว่าพรรคผสม นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการอนุมัติ นะครับมอบขีปนาวุธ ไอรอนโดมนะครับ 1,000 ล้าน แก่อิสราเอลนะครับเมินเสียงท้วง เข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานะครับมีมติท่วมท้นอนุมัติมอบระบบป้องกันขีปนาวุธไอรอนโดมมูลค่า100ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่อิสราเอล2 วัน นะครับหลังเสียงคัดค้านจากสมาชิก เดโมแครต หัวก้าวหน้าส่วนใหญ่ที่บีบให้บรรดาแกนนำต้องถอนมันออกจากร่างงบประมาณในการจ่ายนะครับฉบับหนึ่งข้อเสนอความเห็นชอบ 420 เสียงต่อ 9 เสียง โดยในบรรดาผู้ลงมติคัดค้านประกอบไปด้วยสมาชิกเดโมแครต 8 รายและรีพับลิกัน 1 รายจากนั้นมาตรการดังกล่าวถูกส่งต่อไปยังวุฒิสภา อย่างไรก็ตามทางแกนนำของสมาชิกวุฒิสภายังไม่ได้กำหนดกรอบเวลาว่าจะลงมติกันเมื่อใดซึ่งสนับสนุนหลักนี้ก็เป็นการถอยทางยุทธศาสตร์แล้วก็รุกทางยุทธวิธีของสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนนะครับให้เกิดการแบ่งแยกกันเองของชาวมุสลิม ในขณะที่ธุรกิจนะครับอินฟลูเอนเซอร์นะครับสัตว์เลี้ยงโตแรงนะครับในตลาดออนไลน์สิงคโปร์เพราะน้องๆจูงใจผู้คนได้ง่ายดาย นะครับปรากฏว่า ซาซากับไปเปอร์นะครับ สองน้องหมาหน้าตาหมด เปี่ยมแววเฉลียวฉลาดขนปุกปุยขาวสะอ้านนะครับในชุดผ้าพันคอเก๋ไก๋หอบ หายใจแบบเบาๆนะครับ พรางลุ้นเมื่อใดจะได้หม่ำขนมเป็นรางวัลที่มีชูขึ้นแกว่งมาแสดงล่อใจขนมรางวัลที่หอมหวาน รันจวนนะครับไม่ใช่จะ ล้วงเข้าปากง่ายๆเพราะหมามีต้องถ่ายภาพที่ถูกใจก่อนจึงจะวางกล่องโทรศัพท์แล้วก็ป้อนขนมรางวัล ให้อร่อยกันนะซึ่งก็เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งฮะในการนำเสนอในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งสาวชักปืน บังคับร้านอาหารนะครับเปิดเกินเวลาหลังได้รับแจ้งนะครับปิดบริการแล้วนะครับ สื่อต่างประเทศรายงานคลิป นะฮะวินาทีฉงนลูกค้ารายหนึ่งฮะ ชิโป ตาเรนะครับร้านอาหารของเม็กซิโกปรากฏว่าที่กำลังมาแรงในสหรัฐอเมริกา อยู่ปรากฏว่าคนที่ไปทานก็อยู่ในการหิวจัดควักปืนออกมาตะโกนว่าใครก็ได้เอาอาหารมาให้ฉันดีๆนะครับหลังพนักงานแจ้งว่าร้านปิดไปแล้ว กล้องวงจรปิดก็มีการเปิดเผยคลิปดังกล่าว ตำรวจระบุว่าหญิงไม่ทราบชื่อรายนี้ยืนอยู่ แถวนะฮะ สั่งอาหารตอนเวลา 17 นาฬิกาแต่ระหว่างนั้นผู้จัดการร้านแจ้งว่าอีกไม่นานจะมีการปิดร้านและผู้จัดการแจ้งว่าลูกค้าทั้งหมด ที่เหลือจำเป็นจะต้องหันไปซื้ออาหารทางออนไลน์แทน เพราะทางร้านยังคงทำอาหารไม่ทันเนื่องจากมีพนักงานไม่เพียงพอ หญิงรายนี้ต่อมาก็หลบหนีออกจากร้านไปพร้อมกับอาหารของเธอ ก่อนตำรวจเดินทางมาถึงนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าเธอมีการถูกจับกลุ่มได้แล้ว หรือไม่นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ผู้ค้าออนไลน์ต้องระวังฮะกระทรวงพาณิชย์มีการประกาศเตือนขายออนไลน์ไม่แจ้งมีความผิดตามกฎหมายคนแจ้งเบาะแสนำจับรับ นะฮะส่วนแบ่งไป 25% กระทรวงพาณิชย์ได้มีการออกเตือนการขายออนไลน์ไม่แจ้งราคามีความผิด นะครับคนแจ้งเบาะแสก็จะรับส่วนแบ่งไป 25% กรมการค้ากระทรวงพาณิชย์เตือนผู้ที่ขายสินค้าออนไลน์ผ่าน Facebook IG Live เว็บไซต์ช่องทางอื่นๆไม่แจ้งรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจน แต่ลูกจะให้ลูกค้า inbox หรือสอบถามข้อมูลมีความผิดตามกฎหมายนะครับประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยสินค้าและบริการฉบับที่ 70 พุทธศักราช 2563 มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ส่วนเบาะแส นะครับจนมีผู้แจ้งเบาะแสจนสามารถทำการจับกุมได้ก็จะได้รับรางวัล 25% โดย ใช้หลักฐานเช่นการพูดคุยกัน การแจ้งราคาทาง inbox รวมถึงบัญชีราคาของคนขายเพื่อความสะดวกต่อการนำจับเป็นต้นทั้งนี้ประชาชนนะครับสามารถแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนนะครับ สินค้าที่ออนไลน์ไม่เป็น ธรรมได้ทางสายด่วนของกรมการค้าภายใน 1569นะหรือทางอีเมล ก็ได้นะครับซึ่งมีการเตือนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันเลยนะครับกระบวนการสังเคราะห์วันนี้น่าสนใจฮะเรื่องของความขัดแย้งนะครับที่กำลังเกิดขึ้น นะครับใน สหภาพยุโรปโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้ ตอนนี้เรื่องของเรือดำน้ำของออสเตรเลียกำลังเป็นประเด็นฮอตการเจรจาข้อตกลงนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับฝรั่งเศสเป็นไปด้วยดีเดือนตุลาคมก็จะมีการพบเจอกันระหว่าง2ผู้นำประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสก็จะมีการเจอกันแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีการส่งทูตกลับไปยังสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ฝรั่งเศสถอนทูตออกจากสหรัฐอเมริกาอังกฤษและออสเตรเลียแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการคุยกันนะครับ ระหว่างออสเตรเลีย นะครับกับทางฝรั่งเศสแต่อย่างไรก็ตามฝรั่งเศสก็ให้ดำเนินการเรียกค่าปรับกับทางออสเตรเลียมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียว นะครับส่วนประเด็นที่สำคัญนะครับในเชิงงานสังเคราะห์หลังจาก 20 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะครับและอีกยกหนึ่ง28 กันยายนพุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเราคงเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ภัยธรรมชาติมาหนักเลยในประเทศไทยก็หนักเรื่องกันเช่นกันเรื่องภัยธรรมชาติโควิด -19 ผมเรียนว่าไงยังไงก็ไม่ต่ำหมื่นก็มาหมื่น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  นะครับเนี่ยมาโดยตลอดแต่ที่สำคัญคือเยอรมนีก็เตรียมที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ นะครับในขณะที่แคนาดาก็เตรียมที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ญี่ปุ่นก็เตรียมที่จะมีการเลือกตั้งใหม่สังเกตไหมฮะกระบวนการเปลี่ยนแปลงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นหลังจาก 20 สิงหา หลังจาก 28 กันยากำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องบางประเทศไม่เปลี่ยนแปลงก็เกิดการ รัฐประหารเกิดขึ้น ในตะวันออกกลางสิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์ชัดเจนเลยนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการอนุมัติขีปนาวุธนะครับให้กับอิสราเอลนะครับเป็นเครื่องป้องกันขีปนาวุธและขีปนาวุธ เพื่ออะไรหลักนี้อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่แรกนะครับการที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามตะวันออกกลางนะครับหลักนี้เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์นะครับรุกทางยุทธวิธีด้วยการเล่นงานอัฟกานิสถานว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะเรื่องของผู้หญิงเป็นสำคัญจากนั้นเขาก็ตัดความสัมพันธ์เรื่องของทางการค้านะครับเรื่องของอาวุธการสนับสนุนไม่มีก็ไปให้สนับสนุนประเทศเพื่อนบ้าน นะครับเพื่อที่จะทำอะไรฮะเพื่อให้ตะวันออกกลางนั้นรุกกันเองตะวันออกกลางมีข้อดีอันนึงคือตะวันออกกลางเขามีสิ่งที่เรียกว่าน้ำมัน เป็นรายได้สำคัญ นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนสำหรับการค้าออนไลน์ผมเห็นเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นสิ่งของโทรศัพท์มือถือโน่นนี่นั่นแม้กระทั่งสุนัขเนี่ย นะครับกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเตือนแล้วนะปรากฏว่าตอนนี้ขายของออนไลน์ไม่แจ้ง มีความผิดตามกฎหมายนะครับและที่สำคัญก็คือว่าใครแจ้งเบาะแสตามหมายเลข1569หรืออีเมล 1569@dit.go.th .go.th นะครับก็สามารถที่จะได้ก็เรียกสินไหมทดแทน หรือสินบนนำจับ นะครับได้นะครับหลังจากที่มีการจับกุมผู้ต้องหาไปเรียบร้อยแล้วก็นำหลักฐานไปแสดงต่อทางเจ้าที่เรื่องการซื้อขายสินค้านะครับโดยไม่มีการแสดงราคาไม่มีการแสดงรายละเอียดและบอกว่าให้ถาม inbox มีความผิดตามกฎหมายนะ คนที่ค้าออนไลน์ต้องรู้คนที่ค้าออนไลน์ต้องดูนะครับผู้ซื้อก็ต้องทราบ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เรื่องของการซื้อขายของออนไลน์กำลังเข้ามาเกี่ยวข้องโลกกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาโลกกำลังเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นในปี 2564 เมื่อก่อนขายออนไลน์ไม่แจ้งราคาไม่เป็นไรตอนนี้ขายออนไลน์ไม่แจ้งราคามีความผิดตามกฎหมายและถูกโทษปรับด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้รู้การกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหน่วงใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ